วันนี้ฉันจะพามา junglecoaster ครับเราจะขี่ junglecoaster นะครับ
โอเคครับ
ได้เรียนมาแล้วครับ
ไหนได้เหรียญมาแล้วด้วย โอเค วันนี้นนท์จะขี่กับพ่อนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องจะไป สตาร์ท
พ่อช่วยดัน
ไปแล้วนะครับ โอ้
อืม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย
โว้โว้โว้ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
โย่ กำลังโค้ง
โอ้
โอ้มันโค้ง จับไว้ดีๆนะ
Oh my gosh. Don't stop. ทำไมห้ามหยุดเหรอ ว้าว Oh my gosh. ห้ามไม่ไม่ฉันห้ามหยุดพ่อ
เพราะว่าเดี๋ยวคนข้างหลังเขาจะมา
ชน
ครับ
จะขึ้นไปทางนี้ ว้าว แม่ไม่เห็นเราเลยอ่ะเพราะเราไปข้างหน้าเร็ว
ครับ
โอ้ ปีอะไร พ่อจะว่าอะไรไปดูใครเนี่ย
ลดความเร็ว
Oh my god. Oh my. เมื่อกี้เราชอบไปอีกเลย Unhand, unhand.
นนดูเราจะขึ้น
Unhand.
โอ้
They are
ครับ
ไม่ไปสองครั้งพ่อ
อะไรสองครั้ง
มันรู้อ่ะ ฉันชอบไปสองครั้งพ่อ มันสนุกเลย
สนุกใช่ไหม
แต่เราก็ชอบเล่นสองครั้งเลยอ่ะ
ไหนดูแม่สิแม่อยู่ข้างบนตรงไหน แม่จะอยู่ข้างบนแม่ใส่ เสื้อสีครีม
แม่
เดี๋ยวดูก่อนว่าแม่อยู่ตรงไหน
ให้ตรงนั้น
ใช่
จะลงไปอีกแล้ว หรือเปล่า ทำไมหนูไม่คิดว่าอะไรนะ
นี่ไงแม่อยู่ข้างบน นี่ไงแม่อยู่ข้างบนเห็นไหม บายบายแม่หน่อย พูดพูดไหม
แม่ลองกินเพียง
โย่
จะลองกินข้าว
ครับ
จะลองอีก จะลองกินข้าว
ครับ โย่
วันนี้สนุกมากเลยครับอย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย